หลังจากที่ใส่ไปเมื่อคืนนี้ก็บ่ได้หยังจัก สองตัวพอ โอ้ย ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับน้ายาวคือเก่าเนาะครับ โดนนะครับ บ่ได้ลงคลิป เพราะว่าทำงานครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาใส่เบ็ดเนาะครับ มากับทีมงานปกรณ์เฮาคือเก่าครับ มากับช่างโอดครับ นี่ครับ ช่างโอดกำลังทำการมัดเบ็ดอยู่ครับ รับช่างปกรณ์เพิ่นก็
สวัสดีครับ
สวัสดี เพิ่นเฮ็ดสางมองครับพี่น้อง เอามองมานำ มาใส่เบ็ดพร้อม
นี่ ใส่ตั้งแต่มื้อก่อนหมดแล้วครับเนี่ย มันได้ติด ขี้เหงื่อมันหลาย
ขี้เหงื่อหลาย
แต่ว่าได้เรื่อยอยู่ดอก พอได้กินอยู่ครับ มอง 3 เส้นนะ
ครับ เบ็ดมื้อนี้ก็ได้ซื้อใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้ลงทุนใหม่เบิด บ่ว่าสิเป็นหม้อแบต ไฟติดหัวเนาะครับ ก็ได้ซื้อเบ็ด ก็ได้ซื้อคันละ 5 บาทพี่น้อง ลังละ 5 บาท <laughs> เดี๋ยวมาเปลี่ยนหมากใหม่ครับ เปลี่ยนดวงเบ็ดใหม่ ดวงเบ็ดมาจากร้านเขาก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับ ดวงใหญ่ อันนี้ช่างโอดเพิ่นกำลังทำการเปลี่ยนหมากอยู่ครับ ยังไงก็ติดตามไปเรื่อยๆ นะครับ มื้อนี้สำหรับคลิปนี้ยาวๆ เลยครับ ครับ ตอนนี้ช่างปกรณ์เพิ่นก็ใส่มองแล้วครับ ใส่มองกันมื้อนี้รู้สึกว่าจะค่ำแล้ว เบ็ดน่าจะทีหลังเนาะครับพี่น้อง เอาวางไหนช่างปกรณ์ ไกลๆ พุ้น เอา เบ็ดเฮาใต้บ่เบ็ดใส่เอาเนาะ เอาข้ามได้เนาะบัดนี้ นี่นะ นี่น้ำน้อยๆ นี่นะ มันใส่ได้อยู่นี่ นี่ นี่น้ำน้อยๆ นี่ใส่นี่ ใส่มองน้อยนี่ นี่ นี่ นี่
บ่มีทางเลย ปลาบ่เข้ามานี่ บ่มีแนวกิน
แม่นฮะ
บ่มีทาง มันเชื่อตูรถ แต่ว่าน้ำขึ้นมาสิแล้ววะ
เอ้ย น้ำมันขึ้นมาแล้วเด้
พุ้นมันมองข้ามพุ้น
โอ้ ไกลแท้ โอ้ ย่างมากก็เมื่อยแล้ว เอาตรงไหนช่าง แล้วเบ็ดเฮาจะลงตรงไหน
เราฟังอยู่รอบนี้แล้ว
โอ้ เอา มืดเลย แต่ว่าเบ็ดปลาก็ใส่กลางคืนน่ะเนาะ มันจั่งบ่เหยื่อบ่หล่อนเนาะ
แม่น
ใส่ไฟลุยเลย
แม่นครับผม แม่น แม่น แม่นครับ ถูกต้องแล้วครับ
บรรยากาศช่วงแลงๆ ครับพี่น้อง อู้ ใส่ลงไปเลิกๆ กูบ่ได้วะ
โอเค
มองก็มอง 3 เซนพี่น้องเอ้ย มองน้อย หาปลากิน นี่นะครับ ชีวิตของคนทำงานเนาะครับ ไกลบ้าน เลิกงานมาก็มีเวลาก็มาหากินครับพี่น้อง ครับ ติดตามกันเบิ่งเนาะครับพี่น้อง มองว่าสิหมานบ่หมานยามมื้อเช้าเนาะครับ จะมาลุ้นกันยามมื้อเช้าเนาะครับพี่น้อง ครับ กลับไปใส่เบ็ดกันต่อเลยเนาะครับ ไปกันเลย เหยื่อที่ใส่ก็เป็นไส้เดือนเนาะครับพี่น้อง ใส่ไปนี่นะ น้ำหน่อยๆ นะ ลองเบิ่งจักสี่ห้าหลัง ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว บ่ฮู้ว่าใส่ได้จักหลัง จะมืดก่อน แข็งเหรอวะ ปลาเขา โอ้ยางแข็งเลยวะ มืดแล้วมืดแล้ว ครับเดี๋ยวจะมาลุ้นกันตอนกลางคืน สามหลัง น้องแอหน่อย ครับพี่น้องมามึงสร้างโอดใส่เบ็ดเนาะครับ เป็นตะคือว่าสร้างโอดบ่เนี่ย
ไม่ ลองเบิ่งให้แล้วครับ
ลุ้นมึงเนาะโอ้ยคือลงเลิกแต่เพียงแอว
ลุ้นเบิ่งครับมื้อนี้ลุ้นเบิ่ง
ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเลิกงานค่ำจังได้มาหาอยากหากิน เอาเขาใส่จังซั่นบ่ไม่สั่งโอด
เขาใส่จังซี่แหละครับ
เอ้ย เบ็ดกับบ่หลาย ขั้นพี่น้อง หลายหลัง20หลังครับซื้อมาหลังละ5 บาท มาลองมึง จะได้บ่ได้จังไดก็รุ่นมึงเนาะพี่น้อง การหาอยากหากินเนาะ ใกล้สิเบิดแล้วบ่สร้างโอด
ใกล้แล้วใกล้แล้วครับ
บัดเทื่อเฮาบ่ได้ปลา เฮาสิกินข้าวแลงกับหยังล่ะหือช่างโอด อาหารก็บ่ได้เตรียมมามื้อนี้
ต้องรอลุ้นครับ ต้องรอลุ้น
อ๋อ รอลุ้นก่อนติ
ครับ
คันมันได้ก็ได้กินแล้วเนาะ
ครับ
คันบ่ได้ก็ลุ้นมื้อเช้า
ครับผม
มื้อเช้าบ่ได้ก็อาหารถุงตลาดปากซอย
ต้องไปกินอาหารถุงอะไรครับ
ตามเคย
ครับผม
โอ้ ครับ จั่งใดก็รอลุ้นเบิ่งตอนยามเนาะพี่น้อง ว่ามันจะหมานบ่หมาน ตอนนี้ก็ช่างโอดเพิ่นก็ใส่เป็นเหลืออีกสองหลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ลุ้นเบิ่งครับ แม่นบ่
เออ ไปมาแล้วไปมาคือมา สองคนตุ้ย หมาสองตัวแล้วผู้เดียวไป เพื่อเขาไปกลางคืน มันย่านที่เขาไม่ตอน
เอ้า ไปผู้เดียวคือกัน
ผู้เดียวตุ้ย ตุ้ยกับหมา เอิ้นหมา เอิ้นไป เอิ้นคนไป เอิ้นม่วนก็เอิ้นลูกคน เอิ้นหมา เออ เอิ้นหมา เอิ้นหมา ลุก ลุก เอาลุก ลุก เอิ้นหมา แล้วบักอาดดีใจ เอิ้นลุก เอิ้นลุก ลุก ลุกขึ้นมากินข้าวก่อนนะ <laughs> บักว่าอาดดีใจลุกขึ้นมา โอ้ย เอิ้นหมาเนาะ <laughs> เอิ้นกู
แม่นบ่
อาดศูนย์ขนาด เรามาอวดศูนย์ขนาดเลย เอามาหั่น
มันจะยกมา ยกมา บันทึกอยู่หั่น จี้ไปแล้วก่อน ปลากะสิสุกแล้ว เย็นๆ โอ้ ไฟอะ ใส่เอามาหลายๆ ตัวเนาะ
ขี้ปลาดิ
เอ้ย โอ้ สุดยอดเลยครับ
ไอ้นี่ขี้เกลือใส่บ่ล่ะ
บ่
โอ้ย ปลาจะมันน้อยแห้งเนาะ
มันเก็บยังมาเนาะ
โอ้ บรรยากาศดีอะ
สุกกันเด้อ
เอา มามึงรบยังไง เอาสร้างอวด
โอเค เอาคอไง กิน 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 ตามได้ยามเบ็ด
เพื่อจะกินหัว เพื่อจะกินหางไปหน่อยนะ
สวัสดีครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้า มื้อนี้ออกมายามมองยามเบ็ดครับพี่น้อง หลังจากเมื่อคืนนี้ยามแล้วบ่ได้อิหยัง เบ็ดก็เหยื่อก็หล่อน กลับบ้านมือเปล่าครับเมื่อคืนนี้ นี่ลุ้นแน่ยามมื้อเช้าก็สิแม่นมองแหละพี่น้องอะ มองสองสามด่างเป็นมองน้อย บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ลุ้นมึงเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิได้กินบ่มื้อนี้ บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง ช่างปกรณ์เพิ่นลงยามมองเพิ่น ลุ้นมึงครับพี่น้อง หลังแรกก็บ่ถืกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย แห้ว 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 เสย นะ ช่างโอดลงไปยาม นี่ นี่ โอด โอด นี่ ติ๊งยอกๆ อยู่นี่ นี่เด้ ปลาอีหยัง <laughs> ยามมึงดู ปลาซิววะ <laughs> คือตีนคอยเหรอ ปลาขาวน้อยวะ ฮะ เอา คือจะเห็น โอ้ย ปลาขาว ปลาขาวน้อย ตัวเดียวขอหล่อ นี่หน่อย ใส่มึงดูฮะ เอียนทราย ปลาขาวน้อย
ปลานิลหางแดง
อันนี้ <laughs> โอ้ย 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 ตัวเดียวขอหล่อ ปลากำพร้า ปล่อยมันซะ <laughs> หน่อย ช่างปกรณ์เพิ่นลงกู้มองครับพี่น้อง สงสัยสิแห้วครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> อาหารตลาดคือเก่าล่ะมั้ง แม่นบ่ เบ็ดก็บ่ได้ มองก็บ่ได้ <laughs> เอ้ย ม่วนบ่ บ่ถืกจักตัว โอ้ย
บ่หมาน กินในหม้อนี่บ่หมาน
บ่ได้จักตัว สวยแล้ว สรุปผลงานครับพี่น้อง แห้วครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้กินหยัง มองก็บ่ได้ บ่หมาน คนใส่บ่หมาน คนใส่บ่หมานคือมองบ่หมาน
เป็นย้อนถ่ายคลิปแหละครับพี่น้องเอ้ย
<laughs> ไอ้ตะมอง เอ้ย
200 ตัวครับพี่น้องครับ
เอ้ย สองตัวคนหล่อ โอ้ย สวยแล้ว สวยแล้ว
200 ตัวครับ
ไป กลับบ้าน กลับบ้านมือเปล่า ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้เนาะครับ บ่หมานครับพี่น้อง
ไปเลย ต้มป่นได้ตัว
บ่ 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 พอละ